มาครับผม ป้อแม่ปี้น้องครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับผม วันนี้นี่ฝนซึง ฝนซิๆ วันค่ำนะครับเนาะ ตกเบาพ่องแฮงพ่อง เบาพ่องแฮงพ่อง แต่บ่ขาดเม็ดเลยครับ มา ข้าวแลงของมะแลงนี่ อันนี้เป๋นบ่าเขือเผาครับ บ่าเขือยาวเนาะ เผา แล้วก็แกะเปลือกมันออก แล้วน้ำป๋าเขาเหยาะ แล้วอันนี้เป๋นน้ำพริกบ่าถั่วดินคั่วครับ นี่นะ มันจะหอมครับ แล้วก็อันนี้ก็เป๋นผักกับเนาะ มีบ่าเขือ บ่าถั่ว บ่าแตงครับ อันนี้เป๋นจี้กุ่งทอด จี้กุ่งจุ๊บแป้งทอด จุ๊บแป้งโกกิ แต่แม่แต่ นี่นะ ตัดแบบนี้ขนาด ผักนึ่งมีแผวหอยไว้เนาะ นักอย่างเดียวเนาะ หอยหรือว่ามะระขี้นกนะครับ นี่ แล้วอันนี้ก็มีเป๋นไก่ทอด ไก่อบเนาะ อบหม้อทอด ไร้น้ำมัน แล้วก็อันนี้เป๋นอันบ่าถั่วดินคั่วครับ มา เดี๋ยวผมขอมาจิ้มอันนี้ก่อน น้ำพริกถั่วดินคั่ว มันจะหอมครับ หอมคนละอย่างกับน้ำพริกถั่วดินต้มนะ หอมแล้วเนี่ย เหมาะ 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 คือกลิ่นถั่วดินนำขึ้นมาเลยคุณผู้ชม กลิ่นถั่วดินแล้วก็จากนั้นก็จะเป๋นกลิ่นพริก กลิ่นขิวพริกขึ้นมา เหมาะครับ ในการเนี้ย เนี่ย มะเขือเขาหัวนี่ก็เหมาะ นี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด มะแลงวันฝนซึง ฝนซิ ฝนตกแบบนี้ ป้อแม่ปี้น้องกิ๋นข้าวแลงกับหยังกั๋น คอมเมนต์มาบอกกั๋นจิมเน่อ นี่ วันนี้ผมกิ๋นกับนี่ครับ ดู อันนี้ <coughs> จี้กุ่ง เดี๋ยวตั๋วกี่บาทแม่เปิ้นขายกั๋น
2 บาท
ตั๋ว 2 บาทก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่นะ นี่ จี้กุ่งจุ๊บแป้งโกกิทอด เนาะ กับข้าวครับ กับข้าว นี่ อื้อหือ ตั๋ว 2 บาทคุณบอก แล้วเดี๋ยวนี้มันจะได้ขุดอย่างแต่ก่อนแล้วนะ แต่ก่อนนี้ถ้าบ่ขุดก็เอาน้ำหล่อเนาะ หลัวไปส่องเมื่อคืน แต่เดี๋ยวนี้เอากับดักเข้าใส่ จะเป็นเอาตอกแป๊บแป๋งนะครับ ได้เกือบทุกอันเลย บ่ต้องได้เปลืองแฮงขุดเลย เหมาะ เหมาะ นี่มันกิ๋นเขือ เขือยาวของ เขือเผา บ่ น้ำพริกถั่วดินครับ เหมาะ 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 เดี๋ยวจัดหอยก่อน หอยต้มก่อน นี่นะ หอยต้มหรือว่ามะระขี้นกครับ
นั่นก็มีแล้ว
หรือเพี้ยน เดี๋ยวคำสองแก่น
มีแล้ว
เนาะ สองแก่นนะครับ แล้วของงด แล้วข้าวงดนี่ก่อน ขี้น้ำพริกนะ ยังงดได้เลย เหมาะ มะระขี้นก มา มากิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับ หย่อมถั่วดินถ้วยหน่อยเนาะ เหมาะ หอมครับ มะคั่วนี่หอม ถั่วดินเนาะ สุดยอด สุดยอด มากิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นเน่อ ของกิ๋นหลายอย่างครับวันนี้